สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Maloch นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆ เกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ สิบแปด ดาวนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยเนาะ ฝั่งเราฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ผมชนเลนกับฟอร์เรนครับ ถามว่า Maloch สู้ได้ไหม ผมว่าสู้ไม่ได้หรอก ต้องเน้นระยะเอาเนาะ แต่ฝั่งตรงข้ามขาตายนี่โอ้สองตัวเลยนะครับ หยิบ Maloch มาเกมนี้น่าจะคุ้มนะ แต่ในเลนอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะเพื่อนๆ ฝั่งเราซีซีค่อนข้างโอเคนะผมว่า อุ้ยจะโดนลำตายไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยมันทำอะไร มันเป็นหรือเปล่านะ มันรั่วหรือเปล่าเพื่อนๆ มันรั่วหรือเปล่า เอาเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยมันรั่วหรือเปล่า โอ้ไม่ตายวะขาดนิดเดียว มันรั่วหรือเปล่า ผมว่ามันรั่วนะ ผมว่ามันรั่วนะ อุ้ยมันลำเต็มระบบเลยเพื่อนๆ อีลูมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอโทษ ขอโทษ คิวเลนมาพอดีเนาะ น่าจะได้อยู่ โอเค สวยครับผม เหมือนฟอร์เรนฝั่งตรงข้ามจะไม่ช่ำนะ ผมว่าดูเชิงแล้วแปลกๆยังไงไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวผมผมได้เว็บนี้ก็น่าจะกลับแล้วล่ะ แต่ออกตัดเลือดก่อนดีกว่านะ เอามาตัดฟอร์เรน โอเค คิวเลนสองคิวแล้วนะครับผม ถ้าฟาร์มเราเกิดเนี่ย เล่นค่อนข้างง่ายนะ ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างบางเลยนะครับผม มีเลสเตอร์ด้วยนะครับ จับนาคอสได้สบายนะ นาคอสน่าจะแบบล้วงค่อนข้างยากอยู่ ค่อยๆเล่นก่อนนะครับผม โอ้ไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห นิดเดียวจริง ไม่ตายวะ ต้องได้วะ ผมว่า โอ้โห แล้วผมแทงให้นะ แต่ว่าป้อมตีตายเลย โอเคไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆเล่นก่อน เอาเรียบร้อยล่วงนะ แปะ โอ้ไม่ตายวะ อเลสเตอร์มารับได้ไหม โอเคได้อยู่ บนสองเนาะ เมื่อกี้เล่นลึกไปนะ ผมพลาดด้วยแหละ คือจะได้ไง เดี๋ยวรอลูอี้เรียกก็ได้เนาะ รีบเคลียร์เว็บก่อน ไปเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยอะไรวะเนาะ โอ้โห ไม่ทันวะ เรียบร้อย รับล่างให้ได้ไหม โอ้ไม่ไหววะเพื่อนๆ เยอะจัด พาเลเตอร์รับล่างให้เนาะ โอเค ลูอี้มาวางวงพอดี ผมได้สองคิวนะ เสียดายจัดนะ โอเค ลูอี้รับเว็บกลางให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวผมขึ้นดาบแดงเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆ อือหือ น่าได้น่าโดนมากบอกตรง เรียบร้อย ตาย โอ้ยผมก็ปาดแรงพอสมควรเลยนะครับ พอง่อมอยู่ พอง่อมอยู่ โอ้ได้ดัดตัดเลือดแล้วนี่หว่า เทลกับ เอ่อ อิลูเมียขาตายนะ แต่ผมว่าน่าจะได้ล่างนะครับ มันเมฆจะลงมานะเพื่อนๆ ผมไม่ลงวะ อย่าได้ดาบแดงน่าจะสองสามทีก็ล่วงละ ตะโลละ ใจเย็นวัยรุ่น ผมยังเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะ อีกเคลียร์ล่างนิดนึงครับ แค่ล่างแล้วไปเล่นบนนะ เพราะอิลูเมียน่าจะกลับบ้านนะครับ อูและเน็ตปิงด้วยไงประเด็น เคลียร์เว็บบนแล้วไป เอ้ย เคลียร์เว็บล่างแล้วไปบนเลยกันเนาะ ไม่รู้ว่าผมต้องทิ้งล่างวะ เอาแล้วกลับกันหมดเลยนะประเด็น
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่น่าขึ้นมาเลยอะเอาจริง แต่น่าจะได้บนอยู่ โอเคได้อยู่ กูต้องถอยว่ะ โอ้เสียฟิกฟรีเลย กลับบ้านนิดนึงนะครับผม ฝากเพื่อนเคลียร์เว็บบนหน่อยก็ได้นะผมว่าแลกล่างไปแล้วนะครับ เฮ้ยแต่เทลมันสี่สามคิวแล้วตังสี่พัน เรียกตัวอีกแล้วเลย ตายไปนะ ผมไม่ได้ขึ้นไงประเด็น โอ้โหแล้วเว็บกลางไม่มีคนดูเลยนะ ตายปะ สวยอยู่ ต้องไปรับบนว่าบนมันก็จะตายหลายตัวละ โอ้โหแล้วรอดด้วยนะนิดเดียวจริง เสียดายตรงไอ้นั่นมากอ่าคิวเลนมากนะรีบไปเล่นก่อนนะน่าจะให้ผมรับก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยตายก่อนผมอีก อันนี้เสียดายจริงนี่เสียดายจริง หนึ่งดอกแล้วกันเนาะ ได้กลางได้ไหม โอ้อลิสนี่น่ารำคาญจัดๆนะผมว่า อุ้ยเกือบล่วงนะผมว่าได้อยู่ได้อยู่แต่ไวโอไม่อยู่นะไวโอไปไอ้ดันคลิปล่างอยู่ รอนิดหนึ่งเนาะ โอ้โหเกือบล่วงโอ้ย เกือบล่วงนะและนี่ผมปิงด้วย มันเดินหน่วงๆอะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่นาคอสก็แบบอืม บูตตังมาค่อนข้างไหววะนาคอสฝั่งตรงข้ามอะ ถ้าใครเลือดครึ่งหลอดนี่โดนผมปาดโดยที่แบบฝั่งตรงข้ามไม่มีฟิกเกอร์หนีนะบอกเลยจบเลยนะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งบวกนะ เรียบร้อยเหยียบหัว เนี่ยเอ้า warp มานี่เหรอ พี่เหี่ยวตายถอยก่อน ไอ้ห่าเราก็นึกว่า warp เข้าป้อมกลาง นาคอสจะล่วงวะ แต่เทลแม่งแรงมากนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห คือผมต้องย่ำเทลอะแล้วก็ได้ปาดอะหนึ่งพีอะ แต่น่าจะได้กลางแล้วนะครับ เน็ตก็ปิง ผมรู้เทลแม่งมีนี่หรือยัง flicker หรือยังนะ ยังไม่เห็นกับฟิกเลยนะครับ โอ้ปาดไม่โดนอีก เฮ้ยฟอร์เรนไม่ตึงเพื่อนๆหัวสะบัดไป โอ้ยเจ็บ ขอบใจมากเพื่อน ได้ไหมโอเคได้ฟอร์เรนอยู่นะครับ แต่เราขึ้นบ้านไม่ได้เลยวะ พอไฟเสร็จเราก็กลับบ้านกันนะ เอา dark ก็ได้ เราไม่ได้ดันป้อมกันเลยอะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเอาไงดีวะ บนอะ เฮ้ยได้ปะได้เทลปะ เฮ้ยได้เทลเวอร์จัดเพื่อนๆเทลเวอร์จัดอันนี้เทลเวอร์จัด เออสวยอยู่โอ้โห โหแล้วมีไม่มีใครจับนาคอสเลยนะ โอเคสวยสวยเลยสวยเลยสวยเลย แต่เว็บล่างเราดันค่อนข้างสูงอยู่ เน็ตผมน่วงว่ะตอนบวกอ่ะ มันเดินยังไงยังไงไม่รู้ว่ะเพื่อนๆแต่มันก็เขียวนะ ตอนนี้แม่งได้ dark มาไม่ได้ป้อมเขาเลยนะ เมื่อกี้เราเดินแยกกันด้วยแหละ โอ้ยเจ็บ จริงๆทีมเราก็ไม่มีแท้งนะ กลับนิดนึง โอ้โห อยู่เป็นดงเลยนะทีมเรา เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ล่างนิดนึงนะครับ เคลียร์ล่าง เพื่อนน่าจะเคลียร์กันละ ผมเคลียร์บนก็ได้ เดี๋ยวผมต้องไปออกเคียวนะ full damage เลยเกมนี้ คือใครครึ่งหลอดแล้วบทโดนผมยามมาบอกเลยเละ ปาดเดียวนะอยู่อย่าอยู่กันเป็นกลุ่มนะบอกไว้ก่อนนะล่วงนะครับ ปิ๊กผมจะมาละ มันอยู่ตรงไหนกันวะ เพื่อนยังไม่มานะ คิวเลนไปดักนู่น สวยเก็บไปหนึ่ง เรียบร้อย เหลือนาคอสตัวเดียวผมมีเคียวด้วยนะ เอาดิ เชื่อแต่เวฟคลิปหมด แม่งอย่างชอบ <laughs> อย่างชอบเลยเวฟคลิปหมด <laughs> กลับก่อนนะครับผม ต่อไปออกเป็น ดาบแดงอีกอันนี้อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะ จริงๆออกหมัดก็ได้นะครับ หรือหรือไม่ออกเกาะก็ได้นะ มันจะได้แบบเออฟันเทลตายนะครับ เพราะยังไงการันตีสองปาดอยู่แล้วนะ ได้ดาบแดงมานะครับผม damage ก็เกือบพันหนึ่งละ ไอ้นี่มึนมันเนี่ย อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ เอาสวยดิเล่นต่อได้ เอาเรียบร้อย ง่อมเลยปะล่ะ บับ อ่ะจบเลย จบเลย หวานตุยนะเกมนี้ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ Maloch offlane นะครับผม ผมโชคดีด้วยนะ เจอฟอร์เรนเออนะครับ ก็เลยแบบเออเล่นง่ายอยู่นะ ไม่ได้โดนกดเลนสักเท่าไหร่นะครับผม ที่หยิบมาลอดมาก็นั่นแหละ ขาตายสองตัวนะครับ ถ้าไม่มีฟิกก็โดนผมย่ำจบนะครับผมสำหรับมาลอด โดนย่ำปาดหนึ่งทีตายนะครับผม มันมันแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับมาลอดเนาะเพื่อนๆ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับมาลอด offlane นะครับผม โอเค เราก็ได้ M ไปนะครับผม ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย